ลมแรงพี่น้องวันนี้ โอ้ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่130นี่ยังใหญ่เลย ตัวนี้ชาร์จระบบ12นี่พีคนี่13-14แอมป์นะ ไอ้มอเตอร์จักรยาน สำหรับใบ130นะ200รัศมี260ถ้ามันเดินอยู่ปกติมันก็จะเดินอยู่ประมาณนี้นะ เดิน3 4 5 6 7 18มันก็เดินอยู่อย่างนี้แหละ นี่คือลมเบาๆ ถ้าชาร์จระบบ12นี่คือ กระแสมันได้เลยนะไม่ต้องรอรอบเร็วมันก็ดันของมันเอง ตอนนี้ไม่ได้ดิมันต้องหมุนเร็วหน่อย ใบใหญ่สวยดีพี่น้อง ลอตโต้ก็เพิ่งรู้นี่ว่า ไอ้ใบใหญ่ๆนี่มันสวย ทำไมคนอยากให้ทำใหญ่ๆก็ สวยเลยแหละ137นิ้ว จับคู่กับแผ่นเพจ6นิ้ว เผื่อใครอยากได้เนี่ย มันจะ ถ้าเป็นชุดตัวใหญ่แบบนี้มัน เราตัวเอา12,000 บวกเพิ่มมาตามจริงมันบวกเพิ่มมัน900ใช่ไหมรวมไม้กระดานด้วยรวมค่าส่งอีก นิดนึง คือถ้าใครอยากได้ชุดใบ130นี่ จะจ่ายเงิน อยู่ที่12,000 บาทประมาณนี้ครับ ถูกเลยนี่ ไม่มีใครทำถูกเท่านี้เลย <laughs> ก็ชอบนะใหญ่ๆแต่มอเตอร์โตชิบ้ามันหมุนดีด้วยพี่น้อง ไม่เหมือนล้อจักรยานพวกนี้มันฝืดด้วย จังหวะกระชากมันก็ได้ไฟเยอะเหมือนกัน นะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ฟึบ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  ลมหน้าหนาวมันไม่ค่อยนิ่งพี่น้องมันต้องลมพายุฝน เราถึงจะรู้ ลมพายุฝนนี่มันดูกระแสดูได้นานเด้ เพราะว่ามันลมยาวๆแต่ลมหน้าหนาวนี่มัน มาบ้างหายบ้างมาบ้างหายบ้าง กระแสก็จะเดินอยู่นี่2 3 4 5 6จังหวะมันบุ้มมานี่กำลังมา คอยดูนะ เดี๋ยวจะจับให้ดู ก็จะเดินอยู่ประมาณนี้แหละเดิน นี่คือลมธรรมดาถ้ามันกระซากอันนี้มัน13 14มาแล้วมาแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง นี่คือจังหวะเดิน เสาเราตัวมันต่ำนะ ถ้าเสาใครสูงสูงเนี่ยโอ้ย ลมสูงมันก็จะมีลมสูงเด้ ไม่เหมือนกันเด้ ลมต่ำต่างหากลมสูงต่างหากนะ นู่นแล้ว อยากใช้ประโยชน์ได้จริงก็12 เมตร นะครับ มายังมายัง ดู ยังไม่มาหรอก พอใจอยู่สำหรับไอ้มอเตอร์จักรยานเนี่ยพอใจอยู่ แต่ว่าโตชิบ้าก็ได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าแม่เหล็กมันหลายตัว นะครับ นี่คือจังหวะมันกระชาก ถ้าลมพายุ นี่มันจะได้เยอะพี่น้อง มันจะยาวๆยาวแล้วก็แรง อันนี้คือลมธรรมดาหน้าหนาว แต่ถ้าเสาสูงๆนี่ ไม่แน่นะ ถามว่าได้น้อยไหม ได้น้อยอยู่แต่ว่า สำหรับระบบบ้านเราเล็กๆนะ คือของฟรีนะเอาได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะ ดีกว่าเราไม่ได้นะ ลมก็ดี กังหันลมนี่จริงๆแล้วคนเขาอยากให้ มันไปช่วยระบบไฟตอนคืน กับไอ้วันฝนฟ้าคะนอง วันไม่มีแดดนะพายุเข้าอย่างเงี้ย คนเขาต้องการอย่างนั้นแหละ เอา ตอนกูมาถ่ายคือบ่มีลมหาไว้ ตอนถ่ายทำนี่ไม่ค่อยจะมีลมเลยเนาะ <laughs> ไฟเปล่าๆเอาหมุนลูกพ่อ หมุน จริงๆลมมันอยู่สูงดิ ถ้าใคร โลโตว่า สัก 8-9 เมตรนี่ เอาขึ้นง่ายๆเนาะ จะถึงลมพอดีพี่น้อง 8-9 เมตรนะ นี่เห็นในกล้องวิดีโอนี่มันเล็กๆนี่มันไม่ใช่ดิ โอ้ยังใหญ่นี่เอาขึ้นก็เอาขึ้นยาก แล้วเอาคอมอเตอร์ขึ้นไปก่อน แล้วก็เอาใบใส่ทีละใบ ปีนมันอย่างนั้นแหละแล้วตัว จะเป็นใบเล็กใบใหญ่ก็หมุนรอบจัดดีพี่น้องสำหรับไปสุดเราใบ รูปแบบปีกเครื่องบินเนี่ย ขอให้มันได้ออกตัวปิ้วมันเอง แล้วตัวก็งงเหมือนกันนะใครพาคิดวะ แต่รู้ว่า <laughs> เราแล้วมันหมุนนะ <laughs> ฝรั่งอะฝรั่งสูตรฝรั่ง แล้วตัวเอามาทำแล้วตัวก็งงเอ๊ะมันแบบนี้มันจะหมุนได้ยังไง มันไม่เหมือนใบ PVC ด้วย ใบ PVC เรายังรู้ว่ามันโค้งไปด้านหนึ่งแล้วลมตักมันถึงจะหมุนแต่อันนี้มันเป็นแบบนอนๆเอ๊ะแต่ว่าเราหมุนเฉยเร็วด้วยนะ งงกันแหละช่าง ตอนเอามาทำทีแรกก็เป็นไม่รู้ว่ามันจะหมุนได้ยังไง เอาหมุนแล้วพ่อ มาแล้วมาแล้วลม มาแล้วมาแล้วสังเกตนะนู่นแหละ นี่แหละวันของเรา ถ้าใครชอบกังหัน มันคือวันของเรา เราเห็นลมหมุนอยู่ด้านนู้นบางทีมันไม่มาหาเราก็มีเลย ลมนี่มันเป็นหัวนะหัวใครหัวมัน มันไม่เสมอเหมือนลมพายุเลยลมพายุนี่มันหมุนมันเกี่ยว หน้ามันไปด้านไหนมันก็ไปทางนั้นแต่ว่าไอ้ลมหน้าหนาวนี่ มันมาเป็นลูกคลื่นพี่น้อง ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ แค่นี้แหละโอ้มันจะนาน พามาฝอยพี่น้องฝอยให้ฟัง สำหรับคนชอบกังหันลม นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ